อ่าอย่าอย่าอย่ามาเอ่อ
ขุดมาขุดมาขุดมาขุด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 
เอ้ยมันบ้านผมหยุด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 
อันนี้คือที่ขุดไม้ใช่ไหม
น้อย
ส่วนอันนี้คือที่ขุดถ้ำ
อืมนี่
อันนี้คือขุดเหล็ก
นี่ยาย อยู่ไหนครับเนี่ยไม่รู้จักได้ทีนะ
ย่าอยู่ในโลก
ก็
กินหมากเคี่ยวหมาก
แต่ก็ต้องรู้จักบ้างสิ
จ๋อจิงจอก็จะจิงจอ
เฮ้ย มานอนเร็วยาวมาเร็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 วอืมเจออะไรไม่รู้นอนแป๊บช่างมันเราค่อยมาเครียดตอนหลัง
จอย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 
เฮ้ยอันอันอันนี้เด็กหรือ หรือผู้ใหญ่ครับเนี่ย เฮ้ยน้องก็กวนเนี่ย นี่นี่นี่ รู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยอามาเนี่ยรู้ไหมว่ากลัวกันต้องกลัวนะครับ การที่เรามาคนมาที่นี่เนี่ยรู้ไหมว่าที่นี่มันโหดร้ายทารุณ
กูไล่อะไรอยู่แย่ขายหมดเลย
อ่าเดี๋ยวผมจะพายายไปทดสอบไปมันนะ การจะมาที่นี่เนี่ยเราต้องมีบททดสอบนะครับ
ไปไปไปทำมันเถอะ
เฮ้ยเราเราผมรวยแล้วผมต้องการไปแล้ว มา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  นี่เห็นเห็นเห็นตัวยาวๆนั่นไหม
ดี
เอายา
ยายสายตามองไม่เห็นหรอก
โอ้ตามมาตามมาตามมา
ไหนอ่ะนี่เหรอเขียวเขียวนี่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่เขียวเขียวคุณน่ะ
นี่เหรอ
ส่งมันได้ก่อนแล้วกันนะผมผมจะให้คุณกลับบ้านได้
อะไรนี่ โอ๊ยรังเข็ดอีกแล้ว
<laughs> เอาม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 า
ยังไม่ได้กินนะ
เห็นเห็นนี่ไหม
ขี้
ไม่ใช่เห็นตรงนู้นไหมนั่นน่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่เห็นหน้าสายตายายไม่เห็น
เอ้ยนี่ผมอ่าเห็นเห็นไหมข้างหน้าข้างหน้าชิดขนาดเนี้ยข้างข้างข้างหลังเฮ้ย
นะนะนะ หืมทำไง
ผิดตัวแล้วนี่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 
เนาะ นะ
นี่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 
นะ
อยู่อยู่ข้างข้างเนี่ยอ่าตีมันซิตีมันซิตีมันซิ
อะไรนี่ก้อนขี้เลยได้เหรอ
ตีมันดู มันจะมันจะให้รางวัลพิเศษนะ แบบขอพรหนึ่งครั้งอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะยายตีแล้วยายตีแล้ว
ตีโดนไหมน่ะ
แกตีไปอยู่
ยายโดนผู้ไซสแตนหรือเปล่าครับเนี่ย
เอา อันนี้ใช่ไหมตีแล้วมันไม่เห็นมันเป็นอะไร
ถ้าตีไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะ
เนี่ยยายตีอยู่
เออ กลับบ้านไปเถอะครับผมผมผมต้องการคนละประโยชน์แล้วครับ อ้าวปกติไม่ต้องตีแล้วไม่ใช่เหรอมันหนีไงแม่
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่า
เฮ้ย ไอ้สปอมะเนี่ย
โอ้ยยายกลับบ้านดีกว่า
โอ้ยจะหิวตาย อ้ายหิวหิวหิวเราก็ขาดแคลนนั่นเลย
ยายกลับบ้านดีกว่า
กลับไปด้วยแล้วหาคนดีๆมาหาผมด้วยผมต้องการคนที่แบบมีประโยชน์หน่อยได้ไหม เอ้ย เอาแล้วก็หาย <laughs> อันนี้กลับของจริงใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีผู้ช่วยเอง ไปผู้
What ที่เสียงคุ้นๆแต่ว่าผมไม่ได้เสียงใครนะมั้ง
มันแค่
เฮ้ย ผมเจออะไรเนี่ยผมโดนผีหลอกตั้งแต่เช้าเลยเหรอแจ้งๆอย่างเงี้ยนะ
นี่นี่ มาดิผู้ช่วยเองผู้ช่วยมาแล้ว
ว่าผีหลอกไหมเนี่ยหรือว่าหายไป
สวัสดีผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยคนเดิมปกติหน้าที
เฮ้ย
ผู้ช่วยได้ผู้ช่วยเจอเมื่อ
หายไปหลายอันเนี่ย
ผู้ช่วยหายหัวไปละนี่รู้ไหมผู้ช่วยไปเจอยายแก่ที่ไหนผู้ช่วยก็เอาไม้ดาบเนี่ยควาดหัวต้ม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 เพื่อจะเอาชุดก่อนนี่มาเลยนะ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือผีหรือเปล่านะเมื่อกี้เห็นแล้วมันก็หายไปเลยอะ
ฮะ เฮ้ย บอกอะไรนะนะจำไอเด็กนั่นได้ไหมมันบอกว่าฉันไม่ใช่แม่มันนะแต่ว่าฉัน ได้เงินมาตั้ง
อ่ะ
กี่สิบ
อะไรเนี่ยคุณคุณเล่ามาเป็นเรื่องเลย
ฉันอะ จำได้ไหมที่เด็กนั่นบอกว่าเอ้ยเรียกแม่หน่อยเรียกแม่หน่อย
ผมไม่รู้จักใครบ้างเนี่ยคุณรู้จักเยอะแยะผมพูดถึงใครเขาเนี่ย
จำไม่ได้ ผีตอนที่ผี
อ๋อ
อ่าแหละ
อ๋อเด็กนั่นเหรอ
ได้ผู้ช่วยโดน
เด็กที่เจอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมตอนเช้า
โดนจ้างอะโคตรได้ตังค์ตั้งเยอะเลยนะรู้ไหมเด็กนั่นอะ
ตัดคลิปไปนะ โอ้ยเรารวยแล้วไปขอตั้งเขาทำไมครับ
จ้างแล้วเป็นแม่ รู้ไหมได้ตังค์กี่บาท
กี่บาท
ยี่สิบ
โอ้ยไม่ให้หนึ่งล้านอ่ะโอ
ยี่สิบ้ก็คุ้มนะ
ไม่คุ้มครับหนึ่งล้านถึงพูดเมื่อกี้แต่ว่าไม่ขอเดี๋ยวเอาก็ดีนะฮะ
งานไงหัวจะรอ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ไงจ๋าจริงจ๋าจ๋า
เอ่อพวกเรารวยขนาดไหนบอกมา
รวยขนาดเดินแล้วเป็นทองทองแล้วเป็นเงินเงินแล้วเป็นเพชรเพชรแล้วเป็นรวย
เฮ้ยยังไม่ถึงขั้นนี้เพชรหรอกเฮ้ยแต่ว่าพวกเราเนี่ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราเราพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
จ้า จ้า เฮ้ย
เราก็เจออะไรหลายอย่างมาเยอะเลยนะ ผลสรุปที่เราขาของมาได้พวกเราได้ของมาเยอะแยะจนแบบขายกองมากเลย
เออจำได้ไหมไอ้อันนั้นอะที่เป็นไอ้เหล็กไอ้นั่นอะ
เหล็กไรอ่ะถามบอกว่า
ที่คุณบอกว่าจะขาป่ะที่แบบเอาไว้ทำไว้ตีอะปัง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 
อ๋อที่ตีเหรอ
นั่นอะเรามีเหล็กเยอะแล้วทำไมเราไม่คาบอะ
เออใช่นะเรามีเหล็กเยอะอยู่เลย
เออจะจริง
แต่เรามีที่ enchant เหรอถามหน่อย มีแต่หมาไม่ออกสิมันคือที่ชาร์จอะไรไม่รู้ด้วยนะ
ฟิว อ๋อฟิวรู้ไหมครับยังไง
แล้วมาทำโต๊ะ enchant แบบสุ่มดีเหรอ
ได้หมดไอ้แก
ก็คือใช้เรามีจำประตู Nether ได้ไหม
อยากออกหาวันพีซ
จำประตู Nether